ระวังถูกหลอกให้ไปยื่นขอวีซ่าลี้ภัยในอิสราเอลส่งผลทำให้วีซ่าจริงเราถูกยกเลิก และถูกส่งตัวกลับประเทศไทยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ข่าวสารนี้ช่อง Lungnoi เอามาจากเพจ Facebook องค์กรคาฟลาโอเวตซึ่งเป็นองค์กรรณรงค์และช่วยเหลือแรงงานต่างชาติในอิสราเอลด้านสิทธิผลประโยชน์ตามกฎหมายแรงงานอิสราเอล เขาได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า ช่วงนี้มีคนมาหลอกให้คนงานไปยื่นขอวีซ่าลี้ภัยในอิสราเอลซึ่งจะทำให้วีซ่าทำงานของตัวเองถูกยกเลิกได้ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับวีซ่าลี้ภัย วีซ่าลี้ภัยมีไว้สำหรับคนที่ถูกข่มเหงหรือมีอันตรายในประเทศของตัวเอง ตามเงื่อนไขของอนุสัญญาผู้ลี้ภัย คนที่ยื่นขอวีซ่าลี้ภัยและอยู่ในอิสราเอลเกิน 1 ปี จะได้วีซ่าชั่วคราว แต่ห้ามทำงานทุกประเภท รวมถึงงานเกษตรและก็งานประเภทอื่นๆ เป็นเวลา 6 เดือนด้วยกัน ถ้ายื่นขอลี้ภัยก่อนอยู่ครบ 1 ปี จะถูกห้ามทำงาน 3 เดือน ทั้งนี้ถ้าคำขอลี้ภัยถูกปฏิเสธโดยสำนักตรวจคนเข้าเมืองจะไม่มีสิทธิ์ทำงานในอิสราเอลอีกเลย และถ้าถูกจับได้ว่าแอบทำงาน อาจถูกจับและส่งตัวกลับประเทศ หากเคยยื่นขอลี้ภัยไปแล้ว และต้องการกลับมาทำงานเกษตร และขอวีซ่าทำงานใหม่ ทางเราอาจจะไม่สามารถช่วยคุณได้ ขอแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ถ้ายังอยู่ในช่วงเวลาที่อนุญาตให้ทำงาน วงเล็บ 63 เดือน และต้องการเปลี่ยนนายจ้าง สามารถติดต่อออฟฟิศบริษัทจัดหางาน เพื่อขอย้ายงานหรือหานายจ้างใหม่เองได้ภายใน 90 วัน แต่ต้องมั่นใจว่านายจ้างใหม่เป็นเกษตรกรที่มีโควต้าวีซ่าพร้อมสำหรับคุณ และต้องออกวีซ่าทำงานให้คุณได้โดยตรง คนที่เข้าอิสราเอลด้วยวีซ่าทำงานเกษตร สามารถทำงานได้แค่ในงานภาคการเกษตรเท่านั้น นี่คือข้อความที่องค์กรคาฟลาโอเวตได้ประชาสัมพันธ์ให้แรงงานต่างชาติในอิสราเอลได้รับทราบนะครับ แน่นอนหนึ่งในนั้นก็มีแรงงานไทยด้วยแหละ และอันนี้คือเป็นเพจที่เขาทำมาเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับแรงงานไทยได้ทราบนะครับ จะบอกว่าเวลาคนเราจะถูกหลอกนะครับ เขามักจะเชื่อคนที่หลอกมากกว่าคนที่ออกมาเตือน หลายครั้งคนที่ออกมาเตือนกลายเป็นโดนด่าโดนว่า แถมยังบอกว่าไม่รู้เรื่อง เขาทำได้จริงๆ มีเพื่อนทำได้มาแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับเราเตือนให้ตายก็ มันยากที่จะทำให้คนพวกนี้นะครับ กลับมาเชื่อคนที่เตือนได้นะครับ อยากจะบอกแบบนี้ละกันนะครับ คือทุก ที่ไม่ว่าที่ไทยที่ต่างประเทศ ไม่ว่าเอกชนหรือรัฐบาลนะครับ มันจะมีมุมด้านมืดอยู่นะครับ ถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้ ถ้ามีเงิน บอกแบบนี้ละกัน แต่ มันไม่ใช่ทุกคนนะครับ การเดินทางในเส้นทางมืด100 คน อาจจะมีคนที่เดินไปได้ 10 20 คน อีก 80 คน ก็คือถูกหลอกอยู่ในวงจร ของการค้ามนุษย์ ซึ่งวงจรนี้ถ้าคุณได้ไปอยู่แล้ว คุณก็เหมือนตายทั้งเป็นนะครับ จะกลับ ก็ไม่ได้ จะไปต่อก็ไม่ได้ แล้ววันไหนถูกจับ ก็คือกลับบ้านเรา แล้วไม่ได้สิทธิประโยชน์อะไรทั้งสิ้น เอาเป็นว่าถ้าใครจะไปขอวีซ่าลี้ภัยนะครับ คิดดูให้ดีๆ เพราะคุณมีวีซ่าการทำงานเกษตรที่ถูกต้องตามกฎหมาย คุณเดินทางออกจากประเทศไทยด้วยวีซ่างานเกษตรที่ถูกต้องตามกฎหมาย คุณมีสิทธิ์ทำงานภาคเกษตร ยาวๆไป 5 ปี 3 เดือน หรือว่า 63 เดือน คือเข้าใจทุกคนนะ บางคนน่ะอยากได้รายได้ที่ดี อยากได้นายจ้างที่ดี อยากส่งเงินกลับบ้าน มากกว่า 60,000 70,000 80,000 เหมือนเพื่อนคนอื่น ที่เขาได้ เมื่อมีคนบอกว่า อย่าอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวไปทำงานกับเขา เดี๋ยวจะไปขอวีซ่าลี้ภัยให้ ลุงก็ไม่เถียงหรอกนะ บางคนอาจจะได้ก็ได้ แต่บอกได้เลยนะครับว่าส่วนใหญ่ไม่ได้หรอก แถมเวลาคุณไปยื่นปั๊บ วีซ่าคุณทำงานภาคเกษตรไง คุณไม่ได้มีอันตรายหรือถูกข่มเหงหรือว่าหนีจากประเทศไทยไป คุณไปทำงานแบบถูกต้อง แน่นอนพอคุณยื่นขอวีซ่าผู้ลี้ภัยปั๊บ คำขอลี้ภัยจะถูกปฏิเสธโดยทันที นะครับพอถูกปฏิเสธ ท่านจะไม่มีสิทธิ์ทำงานในอิสราเอลอีกเลย และอาจถูกส่งตัวกลับประเทศไทย ซึ่งไม่ต้องคำว่าอาจหรอกครับ ถ้าไม่มีเส้นสาย อันนี้พูดตรงๆนะ คุณก็ถูกส่งตัวกลับเลยนะครับ แล้วตอนนี้เปลี่ยนใจขอกลับมาทำงาน ในวีซ่าปกติได้ไหมไม่เอาแล้ววีซ่าลี้ภัย เขาก็บอกว่าหากเคยยื่นขอลี้ภัยไปแล้ว แล้วต้องการกลับมาทำงานภาคเกษตรอีก เขาอาจจะช่วยคุณไม่ได้ นี่คือสิ่งที่องค์กรเขาเตือนนะครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากย้ายงานจริงๆนะครับ หาเพื่อนที่ดีจริงๆนะครับ หาเพื่อนที่ไว้ใจได้นะครับ ลุงเข้าใจแหละว่าการที่ยื่นติดต่อออฟฟิศบริษัทจัดหางานอิสราเอลบอกล่ามไปเนี่ย บางทีล่ามก็เพิกเฉย คือในมุมของล่ามอ่ะมันมี2มุมนะลุงบอกไว้เลยนะครับ มุมแรกก็คือในเมื่อนายจ้างเขาไม่ได้ผิดอะไร เขาก็จ่ายค่าแรงตามกฎหมายของอิสราเอล ค่าแรงตามกฎหมายของอิสราเอล ถ้าเป็นค่าแรงใหม่ตอนนี้ก็คือ 6,247 เชเกล ถ้านายจ้างเขาจ่ายแค่นี้นะครับ มันก็ไม่ใช่ความผิดของนายจ้าง เพราะเขาจ่ายตามกฎหมายแรงงานบ้านเขา แม้สุดท้ายแล้วเราอาจจะได้รับ 4,900 5,100 แต่มันก็เป็นไปตามกฎหมายอย่างที่ช่อง Lungnoi เคยอธิบายหลายครั้งแล้วว่าค่าแรงขั้นต่ำนี้ยังไม่รวมการหักค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่นายจ้างสามารถหักได้ไม่ว่าจะเป็นค่าภาษีหรือค่าประกันอย่างไรก็ตามนะครับ อย่างที่2นั่นคือล่ามมีอะไรกับนายจ้าง แม้บางทีเราจะถูกกดค่าแรงมากนะครับ ไม่ได้ตามกฎหมายแรงงานขั้นต่ำบ้านเขาเลยนะครับ แต่ล่ามก็ไม่วิ่งเรื่องให้นะครับ ไม่ยอมย้ายงานให้ ก็ต้องไปสู่ขั้นตอนที่ว่าเราต้องหานายจ้างใหม่ได้เองนะครับ เขาให้เวลานะครับว่าภายใน 90 วันที่เราจะเปลี่ยนนายจ้างนะครับ ใน 90 วันนี้ถ้าท่านหานายจ้างใหม่ได้นะครับ และเป็นนายจ้างที่มีโควต้าวีซ่าพร้อมสำหรับตัวท่าน ท่านมีเพื่อนที่ดีนะครับ มีพี่ที่ดี ติดต่อนายจ้างให้ อย่างนี้คุณย้ายงานได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ คือเรื่องแบบนี้มันก็สอนใครลำบาก และช่อง Lungnoi ก็ไม่ได้มีประสบการณ์หน้างานตรงนั้นนะครับ ก็เอาความรู้หรือว่าข้อมูลมาฝากทุกคนละกันนะครับบอกไว้เลยนะครับว่าตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนะครับ มีการปรับค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะครับรายชั่วโมงนะครับ ก่อนหักค่าใช้จ่ายนะนายจ้างต้องจ่าย 34.32 เป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรายเดือนนะครับ ก็เป็น 6,247.67 เชเกลนะครับ อันนี้ล่าสุดประกาศเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2568 ที่ผ่านมานะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้และจะได้ระวังตัวไม่ถูกหลอกนะครับมันจะมีกระบวนการหลอกลวงอยู่ โดยเฉพาะคนไทยด้วยกันนี่แหละ ไทยต้มไทยนี่แหละ เจ็บปวดที่สุดนะครับ ทางอิสราเอลเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ พี่ไทยนี่แหละน่ากลัวนะครับ คนพวกนี้เขาจะได้ รับผลประโยชน์อะไรบางอย่าง เขาถึงมาหลอกลวงเรานะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้งาน แล้วก็ได้เงินดีๆนะครับ จะได้มีเงินส่งกลับมาให้ทางครอบครัวที่รออยู่ทางบ้านนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ